พี่น้อง พ้อเห็ดผึ้งหวานของแท้ บัดนี้พี่น้องเอ้ย จ้า สวัสดีจ้า พ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่าน วันนี้ก็พ้อกับ Tawanchay in Norway ก็จะพี่น้อง โอ้ย หม่นจ้ะพี่น้อง หม่น หม่นคัก ฝนก็ตกพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็มาพ้อกับ Tawanchay จ้ะพี่น้อง ฝนตกบ่เซาเป็นอาทิตย์แล้วจ้ะ ก็เลย โอ้ย ตัดสินใจเข้าป่ามาเบิ่งเห็ดจ้ะพี่น้อง ก็ว่ามันสิบ่มีแล้วล่ะ ว่าสิบ่ได้เก็บแล้วล่ะเนาะจ้ะ เสียงควักคากควักคากแหน่จักหน่อยเด้อจ้ะ เพราะว่าหนูอยู่ใต้ต้นไม้จ้ะ โอ้ย เฮาเอาเก็บไปแล้ว เฮาเอาไปผึ่งจ้ะพี่น้อง ตัวนี้ อันนี้ก็ลั่นทดแหน่จักหน่อยจ้ะพี่น้อง ฝนตกเปียกคักเปียกแหน่จ้ะ อิหยังนอนเนาะ มาย่างเบิ่งป่าเฉยๆ พี่น้อง มีก็เอา บ่มีก็บ่ได้เก็บอะจ้ะ มีก็เก็บ บ่มีก็บ่ได้เก็บพี่น้องเอ้ย มารอบนี้จ้ะ หัวจะได้นิดเดียวนึงจ้ะ เพราะว่าหัวตะมานนะพี่น้อง พ้อเห็ดผึ้งขาลายสองดอก แต่ว่าขาลายหัวเทาจ้ะพี่น้อง อันก็บ่กล้าเก็บ เพราะว่าเห็ดมันออกกัน ออกปนกันหลายพี่น้องเอ้ย ย้านเก็บบ่ถืกหม่อง ย้านเก็บบ่ถืกอัน มีอย่างละนิดอย่างละหน่อยจ้ะ อันนี้นี่ถ้าเฮาได้จักโล 2 โลนี่เฮาก็จะไปขายให้ฝรั่งจ้ะพี่น้อง เฮาจะไปขายส่งเนาะ เราจะขายให้ฝรั่งเอา ตอนนี้ในมาร์ทนี่มีทุกหมาจ้ะพี่น้อง เห็ด โอ้ย ห้อยเมื่อวานนี่มีคนมาเก็บ โอ้ย เมื่อวานนี่ฝนตกโคตรแฮงพี่น้องเอ้ย หนูก็ว่าอยู่ มันคือป่าเงียบคักแท้ ฝนตกบักแฮงหนึ่งยังมีคนมาอยู่ ป๊าดโถ เห็ดมีแต่ดอกหนุ่มๆ พี่น้องเอ้ย ดอกบานๆ เอาไปหมดแล้วรอบเมื่อกี้จ้ะ เนี่ย รุ่นเนี่ยกำลังแซ่บหวาน เอาจ้ะ เอา พี่ อันใดเว้นได้เฮาก็เว้นจ้ะ เอาหล่อนหลายแล้วปีหน้าบ่มี พี่น้องเอ้ย งามจ้ะ งาม พี่น้อง หม่องนี้นะ บ่เคยออกดอก ออกใหม่ งามงามคัก งามคักจ้ะ เห็ดบ่ถืกกันแดด งามคัก สีใสติ้ง อุ้ย ของแท้เถอะพุ้นน่ะ งามคัก พ้อป่า พ้อกลุ่มหนึ่งเมื่อกี้จ้ะ กลุ่มนั้น อันเน่าหมดแล้ว เพราะมีไผเห็นนางหลาย ถ้าฝนบ่ตกนางก็สิบ่เน่าไวดอกพี่น้อง เห็ดตัวนี้นะ ถืกน้ำมันก็เลยเปื่อยหมดเนาะ ถืกน้ำนางก็เลยเปื่อย ป๊าด อยู่ในหลืบไปพี่น้องเอ้ย ฝนก็ตกอีกแล้ว เห็นจ้ะ เมื่อกี้เนี่ยย่างมาจากตรงนั้น เปื่อยหมด เห็ด จ้ะ จ้ะพี่น้อง โอ้ย กำลังใหญ่พอดี กำลังใหญ่พอดีจ้ะ อิหยังไต่หูอยู่ว่าบักเห็บ มันพวกนี้มันเปื่อยจ้ะ นี่ อัน สัตว์ นี่ เปื่อยแล้วจ้ะนี่ เป็นหยังวะนี่แม่ คิดว่าอันนั้นมากัดมันจ้ะพี่น้อง อันสัตว์ ได้บ่เนาะ บ่เอามันละ ให้เป็นเสื้อแน่จ้ะ พี่น้อง พวกเจ้าว่าแม่นเห็ดอันนั้นบ่ แม่นเห็ดเผิ้งบ่จ้านี่ จ้า แม่นบ่ ยับไปนี่ติจ้า เห็ดหลุดปืดอยู่นี่ เห็ดขาลาย เห็ดเผิ้งขาลายจ้าพี่น้อง อ้าว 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 คือสิมานเถอะครับบัดนี้ จ้ะ เห็ดเผิ้งขาลาย สุดท้าย นางก็เริ่มมาอีกรอบแล้วจ้ะ เนี่ย จ้ะ นี่ เห็ดกอขาแดง ที่หลายๆ คนเพิ่นก็กิน ที่หลายๆ คนเพิ่นก็บ่กิน เพิ่นว่ามันเป็นอันมีพิษเนาะจ้ะนี่ เห็ดกอขาแดงนี่ แต่ว่าหลายๆ คนเพิ่นก็กินเนาะจ้ะพี่น้อง มันจะออกอัน เขาเจ้าว่ามันจะออกคือจั่งอันอิหยังก็ล่ะ เพิ่นว่ามันจะออกคือจั่งเห็ดอัน เห็ดไข่บ้านเฮาล่ะมั้งพี่น้อง นี่ แม่นบ่จ้านี่ นี่ เห็ดกอขาแดงจ้ะ เห็ดกอขาแดง เนี่ย พวกเนี่ย เนี่ย มันจะออกรสชาติเผ็ดๆ เนาะ อันนี้หนูก็บ่รู้คือกัน ก็บ่เคยกิน มันสิมีกอขาขาวกับกอขาแดงจ้ะพี่น้อง อันนี้อิหยังน้อย เห็ดอันนั้น เห็ดเผิ้งขาลาย ตายน้ำพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งป่านำก่อน นี่จ้ะ ป่าบลูเบอร์รี่ ป่าฮกกับป่านี่ เห็ดเผิ้งหวานพี่น้อง โอ้ย ว่าจะเห็นก็เห็นตอนเฒ่า อันดอกเฒ่านี่ก็ได้ นี่นะ ไม่เหลือซากเลย อันนั้นก็บ่ได้กินพี่น้อง อิหยังก็ล่ะ แมงก็บ่ได้กิน เปื่อยก่อน เฮ้ย เซ็งเด้ แสดงว่าเห็ดเผิ้งอีหลีพี่น้องเอ้ย เผิ้งขาลายพี่น้อง เห็ดเผิ้งขาลายหน่อย นี่ อันนี้ก็เห็ดอันนั้น เห็ดนางแกะ อันนี้เฮาบ่เอาจ้านี่ ปล่อยมันใหญ่ซะก่อน จักหน่อยค่อยเอา อีกจักมื้อค่อยมาเอาจ้าพี่น้อง น้อยๆ อยู่เลย พี่น้อง พ้อเห็ดเผิ้งหวานของแท้ บัดนี้พี่น้องเอ้ย จ้า จ้าพี่น้อง เฮ้ย ต่อจ้า อันนี้ก็คือน้องนาง มีสองดอกซ้อนกัน อันนี้เน่าแล้วจ้า พุ้นน่ะ เชื้อมัน ปกไว้พี่น้อง จ้า ของแท้ ป๊าด ใช้เวลาโดนเด้อพี่น้อง ส่วนจะเห็น พี่น้องเจออีกแล้วจ้า เห็ดผึ้งหวานกำลังจะไป เห็ดผึ้งหวานกำลังจะไปทางเขาแล้วพี่น้อง ว้าย กำลังออกอีหลีแล้วตัวนี่ ของแท้ ตื่นเต้นบ่เซาได้บาดนี่ พี่น้องเอ้ย พี่น้องมาแล้วบาดนี่ มาฮอดป่าเห็ดเผิ้ง ออกของแท้บาดนี่ นั่นน่ะ แก่นติ๊กพี่น้องเอ๋ย ก็ได้ แน่ กำลังอนุบาลสวยๆ เลย จ้ะ พอแล้ว ได้เก็บนำหมู่ละบาดนี่ สีงามคักพี่น้องเอ้ย สีสดใสแท้ จ้ะ ไปเอาทางนี้ก่อนจ้ะนี่ เอ้ย จ้ะ สีงามคัก ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ เห็ด มาที่นี่ก็เห็ดเผิ้งจ้ะพี่น้อง กำลังออก ก็สิได้ตามล่าเห็ดเผิ้งต่อ เห็ดเผิ้งปีนี้มาช้าแฮงพี่น้องเอ้ย แม่งนี่งามคักพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ งามคัก งามคัก จ้ะ ปกไว้ อันนี้เอาแล้วจ้ะนี่ ตรงนี้เอาแล้ว ตรงนั้นมีคนเอาก่อนหน้าเฮาจ้ะ มีคนเอาก่อนหน้าเฮาแล้ว ซังเจ้าของ ซังเจ้าของบ่มีอันนี้นี่พี่น้อง บ่มีขาตั้งกล้องจ้ะ แล้วฝนมันตกเนาะ เอาพิงไว้นำกกไม้เอาพี่น้องเอ้ย จ้ะ พี่ ดอกนี้พี่น้อง ปัดออก งามคัก จ้ะ